แกงไก่ย่างใส่บวบใส่ผักอีตู่จ้ะผักอีตู่ลงไป ใส่บวบฝรั่งแล้วก็ กระเจี๊ยบเขียวเนาะค่ะเนาะ เมนูคนชอบกินผักจ้ะ ผักมีประโยชน์เพื่อสุขภาพนะคะ โอ้ยมาปฏิบัติสดน้ำกันจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กินแซ่บนัวร์ครัวแท๊ดซี่จ้ะมาสดน้ำกันค่ะ แกงไก่ย่างใส่อัน ใส่บวบฝรั่งแล้วก็อัน กระเจี๊ยบเขียวแล้วค่ะ อืมสดร้อนๆจ้ะ อืมของแซ่บกันอยู่กับผู้มักคือว่าล่ะ สดร้อนๆแก้หนาว บวบอ่อน ร้อน อืม ถ้าได้กินสิอยู่ท้องอยู่ใส่ เมียงท้องยังยัง อืม โอ้ยฮ้อน ฝรั่งก็กินน้ำบ่เป็นดอกจ้ะฝรั่งก็กินอาหารฝรั่งจ้ะ แกงแบบเรา อืม เน้นกินผัก มักกินสดที่อย่างหอนๆสิล่ะจ้ะ ชอบกินอะไรที่แกงใหม่ๆร้อนๆ อืม เลี้ยงทองยาวๆเด็กสดน้ำมันหวน อุ่นท้องอุ่นใส่เด้อยู่ต่างแดนได้กินสิ อยู่ต่างแดน อยู่ต่างประเทศบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินจ้ะ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน แต่เป็นเมืองไทยก็นี่ซื้อกินอย่างเดียวบ่อึดแต่หม้องขาย บ่อึดแต่หม้องสิซื้อ อืม ไปอีตัว อืม อืม มื้อนี้ที่กินข้าวแซ่บแต่ได้สดน้ำอืม เขาได้กินสิแม่แม่พี่น้องว่าซื่อซะ เดี๋ยวแต่ผู้ใดสิมักเมนูใดเถอะ เขามักเมนูแบบสดน้ำแกงแบบลาวๆบ้านๆอืม แกงแบบลาวๆบ้านๆผู้เฒ่ามัก ไก่ย่างนี่นะมัน แกงใส่หอม มากินข้าวที่ท้องใส่กินนี่เสีย คันมันมีแนวสดน้ำบ่แซ่บ ก็ยังกินหนังบ่แล้วนี่บ่แล้วคัก อืม ข้าวแลง ไก่ย่างเยอรมันนี่ไก่เหนียวเยอรมันนี่ไก่สุกเป็นนี่เอาไปอบก่อนนะจ๊ะจังค่อยมาแกะมาต้มนี่มันสิบ่เหนียวเลยจ้ะ เนื้อจะเหมือนไก่บ้านบ้านเรามาก แต่ถ้าว่าเอาไปอบ ไปย่างก่อนไปร้นไฟก่อนสิเหนียว กินก็แซ่บนอนหลับ พรุ่งนี้ทำงานจ้ะ มีพลังสู้ ในวันต่อไป สำหรับร่างกาย เวลาก็เร็วเร็ว แป๊บเดียวก็ปีใหม่ สิ้นปี ไปเลยจ้ะเสียใจจ้า